ครับช่วงที่2นะครับของคิดสลับสีนะฮะวันนี้เรา ขออนุญาตคุณผู้ชมมาพูดถึงหลักสูตรของสถาบันยุทธศาสตร์ธุรกิจเชิงบวกนะครับหรือว่า iSAB ซึ่ง มีการเรียนการสอนอยู่ที่ข้างๆสถานีโทรทัศน์ฟ้าวันใหม่นี่เองนะฮะใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะครับหลักสูตรรุ่นที่2เนี่ยก็จะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่15 กุมภาพันธ์นะฮะตอนนี้ก็เปิดสมัครอยู่นะครับแล้วก็จะเปิด เรียนเนี่ยนะครับในเดือนพฤษภาคมนะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับขออนุญาตกลับมาสนทนากับทั้ง3ท่านอีกทีหนึ่งนะฮะ เมื่อสักครู่ก่อน เบรกเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมผมอยากจะขอคำยืนยันจากทั้ง3ท่านอีกสักนิดหนึ่งว่า คำว่าคุณธรรมกับจริยธรรมเนี่ย ในยุคปัจจุบันเนี่ยซึ่งดูเหมือนว่าสังคม สิ่งเหล่านี้จะน้อยลง แต่ก็เห็นว่ารัฐบาลกำลังสร้างอยู่นะมีหลายต่อหลายอย่างตอนนี้ ปฏิรูปเรื่องคุณธรรมเนี่ยรู้สึกจะขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์แทบทุกวันนะฮะ อยากจะขอคำยืนยันกับทุกท่านว่า บริษัทที่มีคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยมันสามารถไปรอดได้ ในทุกยุคทุกสมัย ขอ คุณก้าวก่อน
คือผมมองว่า คุณธรรมจริยธรรมเนี่ย เป็น key success factor
ครับ
ที่สำคัญอันหนึ่งเลย นะครับเพราะว่า ถ้า ผู้บริหารผู้นำองค์กร หรือว่า บุคลากรในองค์กรเนี่ย มีคุณธรรมจริยธรรมเนี่ย ผมคิดว่า องค์กรนั้นเนี่ยสามารถที่จะ เจริญเติบโตและมีความยั่งยืน นะครับ
ครับ
อย่างที่บริษัทนี้ก็ ปีนี้ก็เป็นปีที่60เหมือนกันละ
โอ้ฮะบริษัทอะไรครับ
สหวิศวะก่อสร้าง
ครับ
นะครับซึ่งทางคุณพ่อเนี่ย เป็นคนที่เป็นคนซื่อสัตย์มากคุณพ่อเนี่ยเป็นคนซื่อสัตย์เลยแล้วก็ ผมมีความภูมิใจมากเพราะว่าท่านบอกว่าคำพูดเราเนี่ยยิ่งกว่าสัญญา
อืม
นะครับเมื่อพูดไปแล้วเนี่ย มันยิ่งกว่าสัญญาที่ต้องเซ็นนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ พูดแล้วต้องทำพูดแล้วต้องปฏิบัติ นะครับ
คำไหนคำนั้น
คำไหนคำนั้นซึ่งอันนี้เป็นนโยบายเป็นวิธีการที่เราทำธุรกิจมาตลอด นะครับ
ครับ คนรุ่นก่อนนี่ก็ไม่ต้องเซ็นสัญญากันนะฮะเป็นนักเลงกันเลย <laughs> รับปากคำไหนคำนั้นนะฮะ
ครับ
ต้องทำให้ได้นะครับ
ครับ
ทั้งสองท่านมีอะไรเสริมไหมครับ
ดิฉันมีเสริมค่ะดิฉันก็เป็นพนักงานบริษัทนะคะเป็นพนักงานบริษัทมาตลอดแล้ววิธีการที่เราเลือกบริษัทที่เราจะทำงานด้วย คุณธรรมก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเลือกในการตัดสินใจว่า
ครับ
เรา นายจ้างเนี่ยสามารถให้ความมั่นใจกับเราได้ไหมว่าเขามีคุณธรรมที่ดีนะคะในการประกอบธุรกิจสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ได้เกิดอะไรเชิงลบกับมหาสังคมระยะยาวเพราะว่าเราเองเนี่ยเป็นคนที่มีคุณค่าเราเห็นคุณค่าในตัวเองฉะนั้นเราก็ควรจะทำงานให้กับอะไรที่ดีต่อภาพรวมเพราะเรามีทางเลือก
ครับ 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 อืม ครับ
นะคะ
ทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งนะเมื่อกี้ตอนเบรกเนี่ยทั้งสามท่านสนทนากันนะพูดเรื่องอายุของคนที่มาเรียนหนังสือในคลาสนี้นะ The Master เนี่ยตั้งแต่ 25 จนถึง 50 กว่าๆคือผมเคยได้ยินว่าที่สถาบันพระปกเกล้าเนี่ย
ครับ
เขาต้องการคนอายุประมาณสัก 53 55 เนี่ยนะฮะ คือว่าต้องการคนที่สุกงอมทางประสบการณ์
ครับ
ไปเรียนเพื่อจะต่อยอดไปเป็นผู้บริหารระดับสูงขึ้นไปอีก
ครับ
ในขณะเดียวกันก็มีประสบการณ์พอที่จะแลกเปลี่ยนกันได้ คลาสนี้เป็นยังไง The Master เนี่ย
The Master 1 เนี่ย คืออย่างที่เรียนว่าช่วงอายุประมาณ 25-50 บวกลบเนี่ย ผมคิดว่า อันนี้มันเป็นจุดสนใจ อันหนึ่งเพราะว่า อย่างผมเนี่ยใกล้ 50 เพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดของคนอายุ 25 หรือ 30 เนี่ย มันแตกต่างจากของผมละ
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีเพื่อนร่วมคลาสเนี่ย ที่มีความแตกต่างทางด้านอายุก็ดีหรือประสบการณ์ก็ดีเนี่ยหรือในธุรกิจที่แตกต่างไปก็ดีเนี่ยมันเป็นการผมเรียกว่าเปิดโลกทัศน์ผม นะฮะเป็นการเปิดโลกทัศน์เพราะเราโฟกัสอยู่ในธุรกิจเราแต่พอมาเจอพี่ๆที่อายุน้อยกว่าผมเนี่ย <laughs> ใช่ไหมผมก็ได้มีเขาเรียกว่ามีไอเดีย
อ่ะ ครับ
หรือว่ามี ความเข้าใจ ในธุรกิจ แขนงอื่นมากยิ่งขึ้น ซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นประโยชน์มาก
ครับ
และขณะเดียวกันก็คือว่าพวกพี่ๆที่อายุน้อยกว่าผมเนี่ยเขาไม่ต้องใช้เวลาอีก5ปี10ปี
อืม
ที่จะต้องสั่งสมประสบการณ์ ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกที่ สูงวัยหน่อยเนี่ยก็สามารถที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ให้พี่ๆอายุน้อยได้
ครับ
นะครับ
แล้วพี่ๆที่อายุน้อยเป็นไงฮะเรียนกับพี่ๆที่อายุน้อยกว่าเนี่ยฮะ
ได้เห็นมุมมองหลากหลายค่ะ
ฮะ
มาจากกลุ่มอาชีพต่างกันด้วยนะคะทั้งมหาวิทยาลัยราชการเอกชนนะคะผู้ประกอบการหรือว่า
อืม ครับ
เด็กรุ่นใหม่ที่ทำสตาร์ทอัพกันเองฉะนั้นในคลาสก็จะเป็นการผสมผสาน
อ่า
ที่ลงตัวว่าเรามีไอเดียอีกคนหนึ่งมีโรงงานอีกคนหนึ่งมีเงินทุนอีกคนหนึ่งมีทางสนับสนุนทางด้านเชิงนโยบายก็ช่วยให้เราสามารถสร้างโครงการใหม่ๆได้ง่ายขึ้น
ครับ อืม ครับ ครับ
นะคะ
อายุต่างกันถ้า25จนถึง30ถึง50กว่าเนี่ยบางทีก็คือพ่อกับลูกแล้วนะฮะเวลาเจอหน้ากันเรียกลูกเรียกหลานเรียกลุงหรือเปล่าฮะเรียนอยู่ในคลาส
เอาไม่ครับไม่ครับ
เรียกพี่
ทุกคนจะเรียกทุกคนว่าพี่หมด
พี่หมดเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ พี่บุญชัยพี่
ผมดีใจนะ
ฮะ
มาร์ค
<laughs> ผมนี่ดีใจ
ฮะ ซึ่งอันนี้จริงๆมันเป็นอีกหนึ่งความประทับใจ
ฮะ
ที่จากการที่ผมได้มาเรียน โครงการนี้เรารู้สึกว่าดี ก็คืออันนี้มันเป็นอีก เขาเรียกว่าหนึ่งยุทธวิธีหนึ่งที่พี่บุญชัยพวกเราจะตอนนี้จะเริ่มเรียกติดปากแล้วเป็นพี่บุญชัย
ฮะ
แรกๆพวกเราก็ยังไม่กล้าเรียกคุณบุญชัยคุณบุญเกียรติบ้างหลังๆเนี่ย พี่บุญชัยบอกเองเลยว่า ไม่ต้องเรียกคุณไม่ต้องเรียกท่านในที่นี้ทุกคนเป็นพี่หมด
อืม
มันก็ทำให้พวกเรารู้สึก คล่องตัวสบายใจมากขึ้นที่จะเรียก พี่ๆท่านเหล่านี้ว่าพี่
ครับ
นี่อีกมุมหนึ่งคือว่าเนื่องจากเมื่อกี้ที่พี่ก้าวเกริ่นแล้วว่ามันมีช่วงว่างระหว่างอายุตั้งแต่25ถึงประมาณ50กว่าๆมันก็ทำให้เกิด อาจจะลดช่องว่างระหว่างวัย
อืม
เรียกทุกคนว่าพี่หมด
ครับ
ที่ผ่านมาเราสมมติคนอายุ40กว่า50กว่า ไม่เคยหรอกที่จะเรียกคนอายุ20กว่าหรือ30กว่าว่าพี่
อืม
หรือเจอหน้าแล้ว สวัสดีครับพี่แม้กระทั่งยกมือไหว้คนอายุ20หรือ30แล้วบอกว่าสวัสดีครับพี่ แต่สิ่งเหล่านี้จากที่เราได้ทำกันมาเป็นเวลา 4-5 เดือนที่เราได้ร่วมเรียนกันเนี่ย
ครับ
เรารู้สึกตรงนี้มันเป็นความรู้สึกที่ดีกับเรานะเพราะอะไรเพราะว่าบางทีคนที่อายุน้อยกว่าเราเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเราจะเก่งเขาเสมอไปนะ
ครับ
เราอยู่ในภาคธุรกิจนี้ทำงานด้านนี้เราอาจจะเก่งเฉพาะในกรอบของเรา แต่คนที่อายุน้อยกว่าเราก็จริงเขาอยู่ในอีกภาคธุรกิจหนึ่ง งานอีกแบบหนึ่ง เขาจริงๆเก่งกว่าเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้จากคนที่อายุน้อยกว่า
ครับ
ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเนี่ย ไม่ได้วัดกันที่อายุ เราดูกันที่คุณวุฒิแล้วก็ความสามารถแล้วก็นับถือกัน
ครับ ครับ
เรียนรู้จากกันในมุมมองที่ตัวเองถนัดและมีประสบการณ์มากกว่า
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคลาสนี้เป็นพี่กันหมดนะฮะ
ครับ
มันมีวิธีคิดหนึ่งที่เวลาคนไปเรียนหลักสูตรแบบนี้ โดยเฉพาะยิ่งหลักสูตรขององค์กรอิสระของสถาบันต่างๆเนี่ยคนชอบไปเรียนมากไม่ว่าจะเป็นวปอหรือว่าที่ไหนก็ตามคือเขาต้องการ connection นะอันนี้เรื่องใหญ่มากเลยจนกลายเป็นว่าวันสองวันมาเนี่ยมีข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ว่า องค์กรอิสระหรือว่าสถาบันต่างๆเนี่ยเขาจะไม่ให้จัดละหรือถ้าใครจัดก็คนในองค์กรเนี่ยห้ามเข้าไปเรียนเพราะว่าไปเรียนเอา connection
ครับ
นะ เรื่อง connection เนี่ยสำคัญมาก คลาสเนี้ยมีให้ไหมฮะ คือผมถามหลายคนแล้วที่อยากไปเรียน หลักสูตรดังๆเนี่ย ต้องการ connection
ครับ
ซึ่งมันมากกว่า มันมากกว่าความรู้นะฮะ
ค่ะ
เริ่มจาก <laughs> นี่ก็ connection เนี่ย
ที่เคเห็นเนี่ยเคคงบอกว่า connection น่ะน้อยไปสำหรับคลาสนี้
น้อยไป
แล้วเท่าที่เข้ามา มันกลายเป็น relationship มากกว่า
เป็น relationship นะ
เพราะว่า
โอ้นี่มาเจอทั้งคุณอภิสิทธิ์คุณกรณ์นี่ไม่ได้ connection นะฮะได้ relationship
ได้ relationship ค่ะ
<laughs> คือเป็นเพื่อนกัน
ทั้งเพื่อนร่วมคลาส ทั้งวิทยากร
ครับ
connection ตอนนี้ในหัวไม่มีความคิดเรื่อง connection อยู่เลย รู้แต่ว่าตอนนี้เรารู้จักพี่คนนี้ เรารู้จักพี่คนนี้แล้วถ้าเกิดจะทำธุรกิจจะทำสตาร์ทอัพอะไรขึ้นมา
ครับ
เราจะคิดถึงพี่คนนี้ ไม่ได้คิดถึงเรื่อง connection ว่า ไม่มีอะค่ะ
ครับ
คือสำหรับผมเนี่ย connection จากคนที่ไปเรียนหลายๆคอร์สเนี่ยทุกคนก็เบื้องต้นคงต้องหวัง connection
ครับ
แต่ว่าคำว่า connection เนี่ยมันอาจจะแฝงไว้ด้วยคำว่าผลประโยชน์
อืม
แต่ที่พี่เคพูดเนี่ย relationship เนี่ย มันหมายถึงความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้น ถ้าเราต้องการ connection เนี่ยแล้วมันเกิดจากผลประโยชน์ผมว่ามันไม่ยั่งยืน
ครับ
แต่ connection ที่เกิดจาก relationship ที่เกิดจากความสัมพันธ์เนี่ย ผมว่ามันเป็นอะไรที่ในอนาคตมันมีความยั่งยืนแล้วก็มีความจริงใจต่อกันมากกว่า ซึ่งจากที่มาเรียนเนี่ยพี่ๆทุกท่านที่มาเรียนในโครงการเนี่ยครับ เหมือนว่าจะถูกคัดเลือกมาแล้วในระดับหนึ่งจากทางสหพัฒน์จากทาง หลักสูตร The Master
ครับ
ว่าทุกท่านเนี่ยมี คุณวุฒิที่ดี วัยวุฒิแตกต่างกัน สิ่งสำคัญของพวกเราที่หน้าที่คือว่ามาเรียนแล้วเนี่ยพยายามสร้าง relationship กับพี่ๆแต่ละคนน่ะ ให้ดีก็แล้วกัน แล้วผลประโยชน์ทางด้าน connection เนี่ยเดี๋ยวมันมาต่อยอดทีหลังได้เอง
ครับ ครับ
อันนี้เห็นด้วยมากนะครับ เพราะว่า คือเรามาเนี่ย เราไม่ได้หวังผลประโยชน์จาก พี่เหน่งพี่เคไม่ใช่
ครับ
เรามาเพื่อ relationship เนี่ยผมว่าใช้คำได้ดีมาก อันเนี้ยนะฮะแล้วอันนี้เนี่ยผมคิดว่ามัน ดูแล้วมันจริงใจกว่า
อืม
และเป็นการเปิดวิสัยทัศน์เนาะเป็นพอเรารู้ว่าเราไม่รู้ว่าใครมาคลาสนี้บ้างนะคะ
ครับ
ครับ
แต่เรารู้ว่าเขามีการคัดกรองแล้วก็กลุ่มการผสมผสานเนี่ยมันกว้างมาก
อืม
ทำให้เรารู้ว่าเรามาเราได้เปิดวิสัยทัศน์แน่นอนละนะคะแล้วการจุดเริ่มต้นคลาสแรกที่เรียกเป็นพี่กันทั้งหมดเนี่ย
ครับ
มันสร้างความสบายใจ
อืม
ทุกอย่างเราไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจละ
ครับ ที่ต้องถามเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มันกระแสนิยมมากนะฮะคนไปเรียนตามหลักสูตรต่างๆที่เปิดกันเยอะมากเนี่ยนะฮะคือ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องการ connection โดยยิ่งถ้าเป็น หน่วยงานภาครัฐหรือว่าองค์กรอิสระที่จัดขึ้น แต่ถ้าเป็นตามมหาวิทยาลัยเนี่ยคือไปเอาความรู้ แต่ถ้าเป็นองค์กรแบบนั้นจัดเนี่ยคือไปรู้จักกันนะฮะแต่นี่คือมีรู้จักกันแบบเป็นเพื่อนกันนะฮะ The Master นี่จะได้ประเด็นนี้นะฮะ
ครับ ใช่
เวลาที่คุณอภิสิทธิ์ไปสอนเป็นยังไงบ้างไปสอนบ่อยไหมฮะไปบรรยายบ่อยไหมฮะ
บรรยาย2ครั้งเนาะ 2ครั้งจาก 18ประทับใจมากค่ะ
สองครั้งใช่ไหมฮะ ยังไงฮะ
มาเรียนครั้งแรกคุณอภิสิทธิ์เป็นคนพูดเปิด
เปิด
พูดเปิด
คอร์สเนาะ
ใช่
โครงการ
ผู้เปิดโครงการแล้ว
ครับ
ครับ
ก็พูดอธิบายตอนนั้นก็มีเรื่องของเชิงบวกเข้ามานะคะมีเรื่องแนวความคิดแล้วก็มีเรื่องของเชิงนโยบายเนาะเข้ามามีเรื่องข้าวมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายอย่างปนกันไป ตัวดิฉันเองพอได้ฟังแล้วเราไม่เคยได้ฟังเรื่องพวกนี้เหมือนกับเปิดมุมมองอะค่ะคนระดับนี้ได้มาฟังความหลากหลายแล้วเราก็สามารถถามคำถามที่เราอยากจะรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนมุมมองคุยกลับกันไปกลับกันมาโอกาสนี้มีไม่น้อย
ครับ อืม ครับ ครับ
นะคะ
ครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ที่พวกเราเนี่ยได้มีความใกล้ชิด กับคนระดับอย่างที่กล่าวถึงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณอภิสิทธิ์คุณกรณ์คุณบุญชัยคุณบุญเกียรติ
ครับ
ซึ่งท่านเหล่านี้ เปิดโอกาสให้พวกเราได้พูดคุยซักถามแบบเป็นกันเองมาก แล้วก็ถามได้ทุกเรื่อง ด้วยความเป็นพี่ เป็นน้อง
ครับ
ไม่มีอะไร คิดกั้นซึ่งผมถือว่าผู้ที่ได้มาเรียนหลักสูตรเนี่ย จะเป็นโอกาสที่ดี มากๆในการที่ถ้าอยากจะได้ องค์ความรู้เพิ่มเติมจากบุคคลเหล่านี้ครับ
ครับ เป็นไงฮะได้ฟังระดับรัฐมนตรีคลังโลก <laughs> คุณกรณ์นะฮะคุณอภิสิทธิ์อดีตนายกมาบรรยายในคลาสแบบนี้ฮะ
คือเท่าที่ผ่านมาชีวิตผมเนี่ยนะเท่าที่ผ่านมาเนี่ยโอกาสแบบนี้ไม่มี โอกาสที่จะไปนั่งฟัง พี่มาร์คพี่กรณ์เนี่ย <laughs> แล้วมีการสอบถามหรือว่ามีการใกล้ชิดขนาดนี้ไม่มี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าหลักสูตรนี้เนี่ย วิทยากรทุกท่านเนี่ย ได้รับการคัดเลือกมาจริงๆนะครับ
ครับ ผมเนี่ย ยังสงสัยอยู่เหมือนกันนะว่า ทำไมทั้งคุณบุญเกียรติคุณบุญชัยเนี่ยถึงได้มา ใช้เวลากับการสร้าง สถาบันนี้ขึ้นมา แล้วก็มีการเปิดหลักสูตรสอนหนังสือ นะฮะ คือบริษัทที่มียอดขายเป็นหมื่นๆล้านอย่างทั้งสองท่านเนี่ยนะฮะ เอาเวลาที่มาเป็นพี่ๆกับทุกท่านเนี่ยนะฮะชั่วโมงหนึ่งเนี่ยไปนั่งทำอย่างอื่นเนี่ยอาจจะได้หลายพันล้านนะฮะ ทำไม สองเจ้าสัวนี่เขาถึงได้มาทำเรื่องนี้พอใครพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมฮะ
เขาแชร์ไว้วันแรกว่าเขาอยากทำเป็นความคิดที่คิดมานานแล้วว่าอยากจะทำแต่ไม่ได้ลงมือทำสักทีแล้วก็เลยตั้งใจทำ
อืม ครับ
แต่ ระหว่างที่เรียนมา 18 ครั้งเนี่ยค่ะ ทั้งสองท่านเนี่ยมาเรียกว่าแทบจะทุกครั้ง
ครับ
เราไม่ได้มา ระยะสั้นๆมาอยู่ตลอดเวลาเราเรียนกันเนี่ยเรียนครึ่งวันนะคะ
อืม ครับ
5-6 ชั่วโมงท่านก็อยู่ด้วยตลอด
อืม
ฉะนั้นก็เป็นตัวตอกย้ำว่าหนึ่งคือเขามองว่าเขาอยากทำละปลูกความคิดเชิงบวกเชิงในทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการอื่นๆรุ่นใหม่นะคะ
ครับ ครับ
รายที่เล็กกว่าแล้วก็น้องๆ แล้วก็รวมถึงกับ เขาคงเคยได้ยินอะไรมาได้ไปเห็น
อืม
วิทยากรดีๆที่พอฟังแล้วรู้สึกว่าอยากจะส่งต่อ
ครับ
แล้ววิธีการไหนบ้างที่จะได้ส่งต่อกลับคืนสู่สังคมการเปิดคอร์สอย่างนี้เป็นการร่วมดึงคน 18 ครั้ง 36 ผู้พูดใช่ไหมคะ
ครับ
เรามานั่งอยู่ที่นี่เขารวมคนที่ปกติคนอื่นๆไม่สามารถ
ได้ฟัง
ได้ฟังใช่ค่ะ น่าจะเป็นจากความตั้งใจที่เขาอยากให้เกิดขึ้นจริงๆ
มีคำตอบให้ผมไหมฮะทำไม สองเจ้าสัวที่เอาเวลา 18 ครั้งเนี่ยนะ 18 ครั้งเนี่ยถ้าเอาไปนั่งคิดหนึ่งธุรกิจเนี่ยนะฮะ
อืม
เผลอๆได้เป็นหมื่นล้านนะฮะ <laughs> ทำไมท่านเสียเวลามาทำเรื่องแบบนี้
ใช่ค่ะ
คือผมว่าทั้งพี่บุญชัยพี่บุญเกียรติเนี่ย ต้องการให้อะไรดีๆหรือว่าตอบแทนกับสังคม
ครับ
เพราะว่าจากที่พวกเราทราบเนี่ยตระกูลโชควัฒนาเนี่ย ทำธุรกิจด้วยความมีคุณธรรมมาตลอด แล้วทั้งสองท่านเนี่ยก็คงอยากจะ เอา <coughs> ความรู้หรือแม้กระทั่งความผิดพลาดที่ท่านเคยทำอะไรมาในเชิงธุรกิจเนี่ย
อืม
แล้วก็มาสอนคนรุ่นหลัง ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้
ครับ
แล้วก็ได้ต่อยอดในธุรกิจเอาไป apply ใช้กับตัวเอง มีอยู่คลาสหนึ่งพี่บุญชัยเป็นคนพูด ซึ่งเวลาที่เราไปเรียนที่ไหนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า ประสบความสำเร็จยังไงทำยังไงเชิงบวกพูดแต่ในสิ่งที่สวยหรู
สิ่งที่สำเร็จ
ที่สำเร็จแล้วแต่พี่บุญชัยเนี่ยจะมาบอกพวกเราว่าที่ผ่านมาเนี่ยพี่เขาผิดพลาดมายังไง
อืม
ทำอะไรไม่สำเร็จมาบ้าง ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันเป็นวิธีการที่ดีแล้วคนระดับนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครกล้ามาบอกหรอกว่าตัวเองเคยทำอะไรไม่สำเร็จมาบ้าง
ครับ
ผิดพลาดอะไรมาบ้างเพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้เป็นโอกาสที่ดี การที่เราเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนระดับนี้ มันเป็นผมว่ามันเป็นบทเรียนที่มีคุณค่า
ครับ
มากมากกว่าที่เราจะไปเรียนว่าคนนี้ประสบความสำเร็จมาได้ยังไง
ครับ
ครับ
คุณก้าวฮะ <laughs> ฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ <coughs> หลักสูตรนี้คือ The Master นะฮะแต่จริงๆแล้วเวลาฟังเนี่ยฟังเรื่องที่เป็น
ครับ
loser <laughs> ต้องแพ้ก่อนนะถึงจะชนะเรียนจากสิ่งที่ผิดพลาดนะฮะ
ใช่ ใช่ ครับ
ครับ คือเส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ
อืม
คือผมมองว่าทาง พี่บุญชัยบุญเกียรติเนี่ย ตั้งใจที่จะ ปูพื้นฐานของผู้บริหาร นะครับก็คือ ของเราเนี่ย80กว่าคน ใช่ไหมครับ80กว่าองค์กรแล้วมีบุคลากรที่อยู่ในองค์กรอีกเท่าไหร่ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า พี่บุญชัยบุญเกียรติต้องการว่าถ้าผู้บริหาร มีการพัฒนาไปในด้านบวกหรือว่ามีการพัฒนาทางด้านจริยธรรม คุณธรรมความดีความซื่อสัตย์เนี่ย องค์กรทั้ง80องค์กรที่ <coughs> มาอยู่ในคอร์สเนี่ย ก็สามารถที่จะพัฒนาไปได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันจะคล้ายๆเหมือนโมเมนตัม
ครับ
ล้อมันถ้ามันเริ่มหมุนมันค่อยๆหมุนแต่พอมันหมุนถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะไปได้เองแหละ
อืม อืม
อืม
นะครับซึ่งอันนี้เป็นการผมมองว่าเป็น เป็นจุดหนึ่งของคลื่นที่เริ่มก่อตัว
ครับ
นะครับ
เป็น snowball นะฮะหมุนไปใหญ่ขึ้นไปเรื่อย
ครับ ครับแต่ว่านับหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้แรงเยอะหน่อย
ครับ
อ่า
นะครับคือได้ทราบจากพี่ๆที่ในหลักสูตรเนี่ยว่าเดิมเนี่ยจะรับแค่40 นะครับแต่ว่ามีคนสนใจมากนะทุกคน
ครับ
อยากมากอยากจะเข้ามาเรียนมากนะครับก็ขยายเป็น 80 คน
80 คนนะฮะ
นะครับ
เห็นมีมอบประกาศนียบัตรกันด้วยใช่ไหมฮะ
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยนะ <laughs> วันก่อนเห็นที่ตึกเนี่ยนะฮะข้างๆเนี่ยคนแน่นเลยนะฮะ
ครับ
ผมเนี่ยที่สงสัยครั้งสุดท้ายเพราะว่าที่ถามคำถามเมื่อสักครู่ว่าอย่างสมัยก่อนเนี่ยบริษัทที่ เป็นผู้ผลิตเพชรรายใหญ่ สิ่งที่เขาต้องการเวลาเขาสอนพนักงานสอนคนคือสอนให้คนมาเจียระไนเพชร
ครับ
บริษัทที่ทำการค้าอะไรเวลาจะผลิตคนจะสอนคนก็ต้องสอนคนป้อนกลับเข้ามาสู่องค์กรตัวเอง ใน skill นั้นๆนะ แต่หลักสูตรเนี่ยผมยัง คือสร้างคนให้มีคุณธรรมเอามาป้อนมันไม่ใช่ skill ที่จะมาป้อนบริษัทผมก็เลย
ครับ
สงสัยว่า เขาจะได้อะไรก
อืมั
บตัวคุณบุญชัยคุณบุญเกียรติหรือว่ากับสหพัฒน์หรือ ICC
อืม
เนี่ยที่อยากถามเนี่ยนะว่า หมายความว่าเป็นความเป็น passion ของท่านทั้งสองที่อยากทำ
อ่า
ให้กับสังคมอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับเป็นในเชิงตอบแทนสังคม
อืม
อยากได้คือทั้งพี่บุญชัยพี่บุญเกียรติเนี่ยคงอยากได้สังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อม
ครับ
ของประเทศไทยที่มีแต่สิ่งที่ดีๆมีแต่คนที่ มีคุณธรรมในการดำรงชีวิตประจำวันหรือในการประกอบธุรกิจ หรือคนที่มีพลังบวกคิดบวก
ครับ
แล้วก็ใช้ความสามารถตัวเองเนี่ย ไปในทางที่ถูกต้อง
ครับ
ครับ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าหลักสูตรนี้มาแล้วเนี่ยก็จะมีเฉพาะเรื่องคุณธรรมใช่ไหมก็จะมีเรื่องของ การบริหารจัดการเนี่ยสอนอยู่ด้วยใช่ไหมอย่างที่ผมเห็นรายชื่ออย่างเงี้ยอย่าง อาจารย์เสรีวงษ์มณฑานะฮะ
ครับ
คุณดนัยจันเจ้าฉายคุณกรณ์นะฮะ คุณเวทิตโชควัฒนาอาจารย์เกษมสรรวีรกุลนะฮะเหล่านี้ก็คือจะมาสอนเรื่องของความรู้ความชำนาญในแต่ละเรื่องใช่ไหมฮะไม่ได้
ถูกต้องค่ะ
มาคุณธรรมกันหมดทุกคน
พื้นฐานหลักของเนื้อหาก็จะมีเป็นเกี่ยวกับกลยุทธ์ ด้านธุรกิจ
กลยุทธ์
และประกอบใช้เรื่องคุณธรรมเข้ามาคนที่เข้ามาเขาก็เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วว่าเขาประสบความสำเร็จ
ครับ
ได้แล้วก็มีความชำนาญในสิ่งที่เขาทำด้วย
ครับ ผมเหลือเวลาอีกสัก1 นาทีครึ่งนะฮะอยากจะ เรียนเชิญคุณธนัทเชิญชวน <coughs> พี่ๆนะฮะ พี่ๆอายุ60อายุ25เนี่ยนะฮะใครอยากจะสนใจเชิญชวนมาเรียนหน่อยได้ไหมฮะ
ผมอยากให้คนที่มีความพร้อมและ สามารถฉวยโอกาสนี้ได้นะครับเข้ามาศึกษาใน The Master 2 นะครับ
ครับ
เพราะว่าโอกาสอย่างนี้เนี่ย มีไม่เยอะ เมื่อโอกาสมาถึงแล้วคุณฉวยได้ไหม
ครับ
นะครับ
ครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะอายุ 25 50 60ก็ อยากให้มาเรียนแล้วจะได้เรียนรู้ว่า เวลาที่เรา เรียนรู้จากคนที่อายุน้อยกว่าเรา
ครับ
แล้วเราก็เรียกคนนั้นว่าพี่เนี่ย ความรู้สึกที่ดีอ่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ครับ
สองคือโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดจากความเป็นพี่เป็นน้องจากบุคคลที่พูดมาแล้วทั้งหมดอย่างเช่นพี่บุญชัยพี่บุญเกียรติ
ครับ
พี่มาร์คก็คือคุณอภิสิทธิ์ที่พวกเราเดี๋ยวนี้กลายเป็นเรียกพี่มาร์ค
พี่มาร์ค
ไปแล้วพี่กรณ์ หลักๆสี่ท่านเนี้ย โอกาสที่เราจะใกล้ชิดเนี่ย ในชีวิตประจำวันในสังคมแบบเรียกว่าหายาก
<laughs> ครับ
แต่ถ้าพวกเราได้มาที่อยู่ในโครงการ The Master iSAB เนี่ย เราจะสัมผัส สิ่งเหล่านี้ได้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านที่อยากจะมีโอกาสดีๆอย่างเงี้ย ให้มาเรียนรุ่น2
ครับ
แล้วสัมผัสกับตัวเองจะรู้ว่ามันดียังไง
ครับ
นะครับ
คือที่นี่อาจจะไม่เหมือนที่อื่นนะที่อื่นพอรุ่น2เป็นรุ่นน้องนะที่นี่มีแต่รุ่นพี่นะเพราะเรียกพี่ทุกคนนะ
ครับ ครับ
<laughs> เชิญชวนคุณผู้ชมที่สนใจมาเรียนหน่อยนะว่า จะเกิดประโยชน์ยังไงบ้าง
ค่ะคลาสนี้ก็จะ เชิญชวนสำหรับคนทำงานนะคะที่ใฝ่ฝันอยากจะมีธุรกิจของตัวเอง ตอนนี้เราหลายๆคนมีไฟและอยากทำนะคะคลาส The Master เนี่ยเป็นที่ที่หนึ่งที่ทำให้เราได้รู้จักคนหลากหลายนะคะเราก็ได้เรียนกลยุทธ์ได้เปิดโลกทัศน์มุมมองว่าอะไรบ้างที่เราควรจะรู้สำหรับการทำธุรกิจของเรานะคะแล้วนักเรียนที่เข้ามา
ครับ
เพื่อนร่วมคลาสที่เราจะได้เนี่ยเราจะได้มิตรในการทำธุรกิจนะคะแล้วก็มิตรในการอยู่ ต่อไปได้เพื่อนใหม่นะคะอย่างดีเลยรวมถึงความหลากหลายทำให้ ถ้าเราจะเป็นคนคนหนึ่งที่อยากจะสร้างโครงการของเราอยากสร้างธุรกิจของเราเองเนี่ยเราจะได้เจอผู้ประกอบการเราจะได้เจออาจารย์เราจะได้เจอนักวิจัยเราจะได้เจอ ข้าราชการนะคะซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้ทำให้เราสามารถเหมือนกับมีที่ปรึกษานะเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษาให้เรากลับมามองโครงการของเราและสามารถทำโครงการของเราได้ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นค่ะ
ครับ ครับนั่นก็เป็น คิดสลับสีพิเศษสำหรับวันนี้นะฮะคือผมเองก็ บ้านใกล้เรือนเคียงกับสถาบัน iSAB นะฮะแต่พอฟัง นี้เข้ามาเนี่ยผมนึกถึงอยู่เรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกันมาหลายปีนะฮะก็คือว่าเป็นเล่าส่งท้ายก็แล้วกันนะฮะ คุณบุญชัยโชควัฒนาเนี่ยจะพูดอยู่เสมอว่า ท่านเนี่ย สร้างสินค้ายี่ห้อซื่อสัตย์ขึ้นมา บะหมี่ซื่อสัตย์นะฮะ แล้วก็บอกว่าคิดขึ้นมาเนี่ยโดยที่มีโมเดลอยู่ในใจคือตัวคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
อืม
พูดง่ายว่าเหมือนกับว่าคิดสินค้านี้ขึ้นมาแล้วนึกถึงคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นเหมือนพรีเซนเตอร์ นะก็พูดอยู่เรื่อยนะพูดก่อนที่ คุณบุญชัยจะเชิญคุณอภิสิทธิ์มาสอนหนังสือ
อืม
นะหลายปีแล้วนะตั้งแต่เรามาอยู่ที่นี่ แล้วก็เมื่อสักไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เกิดน้ำท่วมภาคใต้ เราก็ระดมทุน ไป ซื้อสินค้าเนี่ยซื้ออาหารส่งไปทางภาคใต้หนึ่งในจำนวนนั้นเนี่ยก็จะมี บะหมี่ซื่อสัตย์ แล้ววันนั้นเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ก็มาแพ็ค
อืม
บะหมี่ซื่อสัตย์ใส่ถุงด้วย
ครับ
ก็มีคนแซวว่าโอ้นี่มาเป็นพรีเซนเตอร์แล้ว คุณอภิสิทธิ์ตอบว่าไม่ใช่เป็นพรีเซนเตอร์อย่างเดียวนะครับตัวผมก็ซื่อสัตย์ด้วย
โอ้
อ่า
นะฮะ
อ่า
คือเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยนะ ข้างในก็ต้องเป็นด้วยนะไม่ใช่เป็นแค่ว่ามาแพ็คอย่างเดียว
ครับ อ่า อ่า
นะอันนี้ก็เลยถือโอกาสเล่าให้ฟังว่าเรื่องคุณธรรมเรื่องความซื่อสัตย์จริยธรรมเนี่ย กับทางด้าน คุณบุญชัยคุณบุญเกียรติและก็สาวพัฒน์และนำมาสู่โครงการ The Master เนี่ย พอถึงวันนี้ผมก็ได้คำตอบแล้วว่าไม่ใช่ทำแบบ ไม่เหมือนที่อื่นแต่ทำมาจาก ข้างในจิตใจที่อยากจะผลิต หรือว่าสร้างสิ่งที่เป็นคุณธรรมให้กับสังคมนี้นะฮะแล้วก็มีเรื่องของกลยุทธ์ธุรกิจดีๆด้วยนะฮะซึ่งนี้ก็ฝากเรียนเชิญทุกท่านนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ข้างหน้าจอนี้นะฮะวันนี้กราบขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
และลาคุณผู้ชมเลยนะครับสวัสดีครับ